สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแจงอีกแล้วนะคะ ในรายการลองของใหม่ อี พี ที่ สิบสอง แล้ว สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตฟีเจอร์ แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ๆกันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งในส่วนของฝั่งแอปพลิเคชัน แล้วก็ฝั่งเว็บไซต์นะคะ จะมีอะไรอัปเดตบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า และสำหรับในส่วนของฝั่งแอปเลยนะคะ ฝั่งแอปพลิเคชันตอนนี้เนี่ยเขาสามารถคอมเมนต์นะคะ เป็นรูปภาพในช่องแชทได้แล้วคุณพี่ ตอนนี้นะคะพี่ๆก็ยังสามารถแนบไฟล์ ดับเบิลยู ไอ นะคะของ พี เอ็ม เอ เอ็ม Check Sheet ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ JPEG หรือว่า พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถกดดูได้เลยนะคะ ที่ในหน้าของ พี เอ็ม เอ เอ็ม Check Sheet นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ในการบังคับการกรอกลายเซ็นค่ะ ในเมนูประเมินงานซ่อมนะคะ หรือว่างาน พี เอ็ม นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าไม่มีการกรอกลายเซ็นตรงนี้ก็จะทำให้ไม่สามารถประเมินงานได้นะคะ และแน่นอนค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสำหรับลูกค้าพรีเมียมเท่านั้นนะคะ และสำหรับการส่งซ่อมภายนอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เพิ่มฟีเจอร์ในส่วนของการกดปุ่มรับของนะคะ ซึ่งจะเป็นการเช็คสถานะหลังจากที่เราส่งซ่อมภายนอกไปแล้วเนี่ยว่าเราได้รับงานส่งซ่อมกลับมาแล้วหรือยังนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับฟีเจอร์นี้ก็เป็นของลูกค้าพรีเมียมค่ะ และสำหรับงาน พี เอ็ม นะคะ ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ในเรื่องของการบังคับถ่ายรูปแบบเรียลไทม์นะคะ ซึ่งไม่สามารถแนบรูปภาพจากในเครื่องได้ แต่ว่าฟีเจอร์นี้ก็จะเลือกได้เฉพาะลูกค้าที่เป็นลูกค้าพรีเมียมนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นข่าวดีมากๆเลย พี่ๆเนี่ยสามารถกำหนดรายชื่อการประเมินนะคะ งานซ่อมของตัวเองได้แล้ว สูงสุดได้ถึง แปด หัวข้อเลยนะคะ ซึ่งข้อดีเนี่ยอันนี้ก็คือจะสามารถปรับให้เข้ากับมาตรฐานขององค์กรของที่พี่ๆอยู่ได้นั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่สนใจนะคะในส่วนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเองค่ะในหน้าข้อมูลเครื่องจักรนะคะ ตอนนี้ก็มีฟีเจอร์ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลเลขที่ Asset ค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ต้องการจะแก้ไขข้อมูลก็สามารถเข้าไปกดเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะคะ รวมไปถึงคนที่ลงทะเบียนใหม่ค่ะ ก็สามารถเข้าไปกดเพิ่มเติมข้อมูลได้เช่นเดียวกันค่ะ และในหน้าของใบรับอะไหล่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้มีการเพิ่มเติมในการแสดงของตัวเลขของจำนวนของนะคะ แล้วก็ location ของเครื่องจักรนั้นๆอีกด้วยค่ะและในกรณีการส่งซ่อมภายนอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีช่องสำหรับการใส่รายละเอียดนะคะ ในการส่งซ่อมภายนอกเพิ่มให้อีก สาม ช่องค่ะ และในหน้าของรายการซ่อมบำรุงนะคะ หรือว่าบันทึกของ พี เอ็ม เนี่ย เราก็ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของการใช้แสดงชื่อค่าวัดนะคะ แล้วก็หน่วยของค่าวัดเอาไว้ให้แล้วนะคะและสำหรับในฟังก์ชันนะคะ ใบแจ้งซ่อม ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่มประเภทการแก้ไข แบบถาวรหรือว่าแบบชั่วคราวนะคะ ในหน้าปิดงานซ่อมนั่นเอง ซึ่งถ้าสมมติว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเลือกเป็นแบบปิดถาวร ก็จะสามารถปิดได้เลยโดยไม่มีวันหมดอายุนะคะ แต่ถ้าใครที่เลือกแบบชั่วคราวระบบก็จะแจ้งเตือนค่ะ ให้เปิดใบงานซ่อมใหม่อีกครั้งนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถปิดงานได้ในครั้งเดียวนั่นเองค่ะ และสำหรับพี่ๆฝ่ายคลังนะคะ เวลาที่เราจะเบิกอุปกรณ์หรือว่าอะไหล่ใหม่เนี่ย บางชิ้นก็อาจจะต้องมีการคืนซากเก่าก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยเพิ่มฟีเจอร์นะคะ ในการระบุว่าคืนซากหรือว่าไม่คืนซากนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการทำงานของพี่ๆด้วยนะคะ เรามาดูในฝั่งของการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆของฝั่งเว็บไซต์กันบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆสามารถนะคะแก้ไข check sheet นะคะ แล้วก็แสดงเลขที่เอกสารแล้วก็ revision number ได้แล้วนะคะ และสำหรับการสร้าง check sheet นะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆก็สามารถกำหนดเกณฑ์ค่าวัดเพิ่มได้อีกหนึ่งค่านะคะ เพื่อเป็นการกำหนด threshold นะคะ หรือว่าเป็นการกำหนดค่าสูงสุดต่ำสุดในการแจ้งเตือนนั่นเองค่ะและในส่วนของหน้ากราฟ พี เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ตอนนี้เนี่ยในส่วนของกราฟเราก็จะมีการนำมาแสดงค่าของ threshold ไม่ว่าจะเป็นค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะ อยู่ในกราฟแล้วด้วยค่ะ ในส่วนของกราฟค่าวัดนะคะ เราก็จะมีรูปแบบการรายงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรายงานตามข้อมูลวัดตามจริง หรือว่าจะเป็นสรุปค่าเฉลี่ยรายวันนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็จะอยู่ที่ทางขวามือ สรุปไว้เป็นคอลัมน์ทางขวาแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนนะที่อยากจะดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้เลยค่ะและตอนนี้นะคะพี่ๆก็สามารถเพิ่มสิทธิ์นะคะในการประเมินงาน พี เอ็ม ให้แสดงเฉพาะใบงานของแผนกตัวเองได้แล้วค่ะ และพี่ๆนะคะก็ยังมีการเพิ่มสิทธิการแจ้งเตือนค่าวัดตามแผนก check sheet ที่ได้เซตไว้ได้เลยค่ะ พี่ๆนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถแก้ไขสิทธิ์นะคะใน check sheet หรือว่าในแผนงานของ พี เอ็ม เอ เอ็ม ได้แล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะแก้ได้นะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงเมนูวางแผนนะคะของแผนงาน พี เอ็ม แล้วก็ เอ เอ็ม นั้นๆก่อนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเฉพาะของแผนกตัวเองเท่านั้นค่ะและในหน้าประวัติงานซ่อมนะคะ ตอนนี้เราได้เพิ่มฟิลเตอร์ความเร่งด่วนของงานเอาไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆเนี่ยได้ค้นหางานได้ง่ายขึ้นค่ะ และในหน้าของข้อมูลเครื่องจักรนะคะ เราก็มีการเพิ่มวันที่เริ่มสัญญา วันที่หมดสัญญา แล้วก็ Custom Field อีกด้วยค่ะ และในหน้าเพิ่มเมนูอะไหล่เข้าคลังนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถเพิ่มเลข Invoice ได้แล้วนะคะ และตอนนี้นะคะในเว็บไซต์เนี่ยเราก็ยังสามารถดูหรือว่าปริ้นนะคะใบ check sheet แบบเปล่าๆได้ ซึ่งใบนี้นะคะก็จะได้จากการคำนวณ Plan Date ร่วมกับ Valid Date นะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ช่วงไหน แต่ถ้าเกิดใครที่มีข้อมูลหรือว่าสงสัยเพิ่มเติม สามารถถามได้เลยนะคะที่ฝ่าย Technical Support ของเราค่ะ ใบ check sheet แบบเต็มบนเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการแสดงเลขที่เอกสาร แล้วก็เลข revision number เอาไว้ให้แล้วนะคะ ในหน้าผูกแผนนะคะของ พี เอ็ม Step สาม เนี่ย ตอนนี้เราได้มีการเพิ่มนะคะ ในส่วนของการแสดงคอลัมน์ สถานที่ของเครื่องจักร แล้วก็ประเภทของเครื่องจักรเพิ่มเติมเอาไว้ให้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มีการแก้ไขค่ะ ในส่วนของหน้าสร้างแผน พี เอ็ม Check Sheet นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเพิ่มช่องระบุชื่อค่าวัดหน่วยวัดนะคะ แล้วก็มีการบันทึกค่า estimate ณเวลานั้นเพิ่มเติมค่ะและสำหรับในหน้าของประวัติงาน พี เอ็ม นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้มีการเพิ่มคอลัมน์ของ Location ค่ะ เอาไว้ที่หน้าชื่อ Check Sheet นะคะ ของประวัติงาน พี เอ็ม นั้นๆค่ะ และในใบงาน พี เอ็ม แบบเต็มนะคะ ก็ได้มีการเพิ่มในส่วนของ Location ของเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์นั้นๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเช็คนะคะ สถานที่ที่เข้าบริการลูกค้า แต่ว่าฟีเจอร์เนี้ยเนี่ยจะให้สำหรับเฉพาะลูกค้าที่เป็นกลุ่ม service เท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มช่อง guideline นะคะ แนะนำสำหรับลูกค้า freemium นะคะ ใครที่อยากดูวิธีการใช้งานก็สามารถคลิกดูได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะสำหรับในหน้ารายการ check sheet นะคะ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าพรีเมียมทุกท่านนะคะ สามารถกดชื่อ check sheet เพื่อที่จะอนุมัติหรือว่าปฏิเสธงานได้แล้วค่ะสำหรับลูกค้าพรีเมียมทุกท่านค่ะตอนนี้นะคะในหน้าของประวัติงาน พี เอ็ม ค่ะ สามารถแสดงไฟล์ข้อมูลนะคะ ที่ทำ พี เอ็ม เอ เอ็ม ที่ส่งงานภายนอกไปได้แล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของค่าบริการใช้จ่ายเพิ่มเติม ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ Technical Support ของเรานั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อของ Supplier ได้หลายคนแล้วนะคะ จากตอนแรกเนี่ยสามารถเพิ่มได้แค่เพียงหนึ่งเท่านั้นค่ะตอนนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มชื่อแล้วก็หน่วยวัดของค่า พี เอ็ม Graph ได้แล้วอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะพี่ๆก็ยังสามารถระบุสถานที่ของผู้ใช้บริการได้แล้ว แต่สิทธิ์นี้เนี่ยจะใช้ได้สำหรับลูกค้าพรีเมียมที่ลงในส่วนของลงทะเบียนธุรกิจ service เอาไว้นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มสิทธิ์นะคะในการเห็นทรัพย์สินในพื้นที่ของตนเองนะคะ แต่ว่าสิทธิ์นี้เนี่ยก็คือใช้ได้เฉพาะลูกค้าพรีเมียมที่ลงทะเบียนในส่วนของธุรกิจ service เอาไว้ค่ะและสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนในกลุ่มของธุรกิจ service ไว้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีฟีเจอร์บังคับนะคะในการเซ็นนะคะ ในเรื่องของการกรอกลายเซ็นสำหรับงานซ่อม ในหน้าติดตามงานซ่อม แล้วก็ปิดงานซ่อมค่ะ พี่ๆที่เป็นช่างนะคะ หรือว่าทีมงานวิศวกรเนี่ยก็สามารถระบุเวลาที่คาดว่าจะซ่อมเสร็จนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้เลยอีกด้วยค่ะและตอนนี้นะคะพี่ๆก็ยังสามารถคอมเมนต์แชทนะคะ ถามความคืบหน้าผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้แล้วค่ะสำหรับความถี่ในการทำ พี เอ็ม นะคะ พี่ๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องมีการทำ พี เอ็ม มากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ หรืออาจจะมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อเดือนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่แล้วค่ะ สามารถกำหนดความถี่นะคะ ในการทำ พี เอ็ม ได้มากกว่า สอง ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ หรืออยากจะมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อเดือนก็ได้ ก็สามารถเลือกหรือว่าระบุวันได้เลยค่ะและสำหรับฟังก์ชันงานสอบเทียบนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆสามารถดาวน์โหลด template แบบรายปีได้แล้วอีกด้วยค่ะและในหน้ารายละเอียดคงเหลือของอะไหล่นะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารเป็นไฟล์ Excel ได้แล้วค่ะ และในหน้าของรายชื่ออุปกรณ์และเครื่องจักรนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เพิ่มช่องในส่วนของ Relate Machine นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้วยค่ะ และสำหรับใน อี พี นี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแอปพลิเคชัน หรือว่าจะเป็นฝั่งเว็บไซต์นะคะ ซึ่ง อี พี สิบสอง นี้ก็คือรวบรวมเอามาไว้ให้แล้วในคลิปนี้นะคะ ใครที่ถูกใจนะคะก็กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งดิงๆไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ